สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะ ในโลกของการสืบสวน การเรียนรู้ในสาขานิติวิทยาศาสตร์ อาจจะดูเหมือนการเรียนรู้วิธีคิดของคนร้าย เพื่อช่วยให้เราจับตัวคนร้ายได้เร็วขึ้น แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้ที่ศึกษาด้านนิติวิทยาศาสตร์ อาชญากรรม กลับนำความรู้นั้นไปใช้ในการลงมือฆาตกรรมซะเอง เรื่องราวที่คุณจะได้ยินต่อไปนี้เป็นอีกคดีหนึ่งที่ความสัมพันธ์ของผู้เกี่ยวข้องบอกอะไรเราได้หลายอย่าง ทั้งความรัก มิตรภาพ ความสงสัย ความลับ และผลลัพธ์ที่ทั้งโศกเศร้าแล้วก็ชวนให้ตั้งคำถามกับความไว้วางใจใครสักคน เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ย่านคานธีวิหาในกรุงเดลี ในวันที่ หก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนั้นที่แฟลตแห่งหนึ่งได้เกิดไฟไหม้ขึ้น จนทำให้ต่อมาภายหลังจากเพลิงสงบเจ้าหน้าที่จึงได้พบร่างของรามเกส ชายวัย สามสิบสอง ปี เขาอาศัยอยู่ที่แฟลตแห่งนั้น ในตอนเกิดเหตุผู้คนบอกว่ามีเปลวไฟเริ่มลุกลามขึ้นในแฟลต และไฟได้ลุกไหม้อย่างรุนแรงมาก ตอนนั้นผู้คนรอบอาคารก็เพิ่มมากขึ้น ผู้คนต่างมารวมตัวกันแล้วก็ตะโกนด้วยความสับสน มันเป็นการเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน แถวนั้นนอกจากจะเป็นแฟลตแล้วก็ยังมีบ้านเรือนประชาชนมากมายที่ปลูกอยู่ติดๆกันเป็นแถว ดังนั้นชาวบ้านหลายคนจึงหวาดกลัวว่าไฟจะลุกลามไปถึงบ้านเรือนของตัวเอง แต่ก่อนที่ไฟจะลุกลามมากไปกว่านี้ ชาวบ้านได้โทรหาเจ้าของอาคารที่เกิดไฟไหม้นั้นแล้ว จากนั้นผู้คนก็ได้โทรแจ้งไปยังหมายเลขฉุกเฉิน หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุดังกล่าวก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ตำรวจก็มาถึงนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ก็มาถึงที่นั่นในเวลาไล่เรียกกัน ตอนนั้นไม่ได้เกิดแค่เพลิงไหม้อย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันมีเสียงอะไรสักอย่างที่ระเบิดตูมขึ้นมา เสียงมันดังสนั่นหวั่นไหว หลังจากเสียงดังกล่าวก็ยิ่งทำให้ไฟเนี่ยลุกโชนยิ่งขึ้น จากนั้นก็เกิดเสียงระเบิดตามมาอีกครั้งหนึ่งค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้เร่งควบคุมไฟเป็นการใหญ่ จากนั้นต่อมาอีกหลายชั่วโมง เจ้าหน้าที่จึงสามารถจะควบคุมเพลิงไว้ได้ จากนี้ทีมกู้ภัยจึงได้เข้าไปสำรวจภายในอาคารค่ะ ว่ามีใครติดอยู่ตอนเกิดเหตุเพลิงไหม้หรือเปล่า และเจ้าหน้าที่ก็ต้องรู้สึกสลดใจ เพราะว่ามีร่างของใครคนหนึ่งติดอยู่ในห้องพักห้องหนึ่งจริงๆ ภายในห้องนั้นทีมกู้ภัยได้พบว่าไฟได้ไหม้เผาเฟอร์นิเจอร์จนละลาย แล้วก็ยังได้เกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ยังมีกระจกที่แตกด้วย ต่อมาตำรวจก็ได้เข้ามาตรวจสอบสภาพภายในห้องนั้น แล้วก็พบร่างที่ถูกไฟไหม้นั้น หลังจากเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุโดยละเอียดแล้ว ร่างของผู้เสียชีวิตได้ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลฮินดู จากหลักฐานที่พบภายในห้องในตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทราบว่าร่างนั้นเป็นร่างของรามเกส ซึ่งเขาอาศัยอยู่ในแฟลตแห่งนี้ เขามาเช่าบ้านหรือว่าเช่าห้องที่นี่ก็เพื่อเตรียมตัวสอบ ยู พี เอส ซี ซึ่งก็คือการสอบเป็นข้าราชการระดับสูงของอินเดีย ตอนแรกตำรวจคิดว่าการเสียชีวิตนั้นเกิดจากอุบัติเหตุเพลิงไหม้ค่ะ เพราะว่าประตูห้องนั้นถูกล็อกมาจากข้างใน รวมถึงดูจากสภาพภายในห้องที่ถูกเพลิงเผาไหม้เสียหายอย่างหนัก และนอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไม่พบอะไร เพราะว่ามันไม่ได้มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะคะ ภายในห้อง หรือว่าบริเวณทางเดินภายในอาคารนั้น แต่ว่ามันก็มีกล้องวงจรปิดจากเพื่อนบ้านที่เห็นตอนเพลิงลุกไหม้ทำให้เจ้าหน้าที่คิดว่ารามเกตน่าจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้ แต่ว่าเรื่องราวของคดีเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปเมื่อทีมสอบสวนคดีแล้วก็แพทย์นิติเวชเนี่ยได้พบหลักฐานการเสียชีวิตที่แปลกออกไปค่ะ มันมีพิรุธหลายอย่าง เมื่อพบพิรุธตำรวจจึงต้องไปสอบถามบุคคลใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของเขาหรือว่าครอบครัวของเขาก็ถูกนำตัวมาสอบปากคำทั้งหมด เพื่อค้นหาความจริง โดยจุดสงสัยในเบื้องต้นที่เจ้าหน้าที่เปลี่ยนจากการเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุให้กลายมาเป็นการฆาตกรรมนั้น เพราะว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนไม่เห็นการระเบิด หรือว่าการที่ไฟไหม้นั้นเกิดจากการที่ไฟฟ้าลัดวงจรเลยค่ะ แต่กลับพบว่าการที่ไฟลุกไหม้นั้นมันเกิดจากถังแก๊ส ซึ่งควรจะอยู่ในครัว แต่กลับพบว่าถังแก๊สที่ควรจะอยู่ในครัวนั้น กลับมาวางนอนไว้ข้างๆร่างของผู้เสียชีวิต และยิ่งไปกว่านั้นเมื่อวิเคราะห์ดูดีๆ จะเห็นว่ารูปแบบของการไหม้ไม่ได้เกิดจากแผงไฟฟ้าลัดวงจร หรือว่าไม่ได้เกิดจากปลั๊กไฟจากจุดอื่นจุดใดภายในห้อง เพราะว่าหากมันเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ต้นกำเนิดของมันควรจะเริ่มจากจุดใดจุดหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบของไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟ สายไฟ แผงวงจร หรือว่าอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้า แต่ในกรณีนี้กลับพบว่าจุดกำเนิดของไฟมันเกิดขึ้นรอบๆร่างกายของรามเกตผู้เสียชีวิต เพราะว่าร่างกายของเขาได้รับผลกระทบที่รุนแรงที่สุดจากไฟ โดยพบว่ามีการกระจุกตัวของการไหม้อยู่ที่รอบๆร่างกายของเขา สิ่งนี้จึงสามารถเห็นได้ชัดได้ในเบื้องต้นค่ะ และสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเกิดจากเปลวไฟ ไม่ได้เกิดจากส่วนประกอบจากการที่ไฟฟ้าลัดวงจร และคงมีใครสักคนได้ทำให้เกิดเปลวไฟนี้ลุกโชนขึ้นมาแน่ๆ แต่ในเบื้องต้นข้อนี้มันเป็นเพียงข้อสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ว่าอาจจะมีคนอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้ แต่ข้อสันนิษฐานนี้ก็ยังไม่ชัดเจนซะทีเดียว เพราะว่าตัวรามเกตเองก็อาจจะพลาดทำให้ไฟลุกไหม้จากถังแก๊สเองก็ได้ และเขาก็อาจจะไม่สามารถดับได้ทันจนเกิดเหตุสลดขึ้นก็อาจจะเป็นได้ แต่ว่าหลังจากการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นและผลออกมาเจ้าหน้าที่ก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นว่าจะต้องมีใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้แน่ๆ เพราะว่าตามรายงานกรณีการเสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ของคนปกติเนี่ยก่อนที่จะเสียชีวิตจะต้องมีการสูดดมควันเข้าไปจนหมดสติก่อนที่จะเสียชีวิตดังนั้นภายในปอดแล้วก็หลอดลมของผู้เสียชีวิตจะต้องมีเขม่าวควันดำเล็กๆเกาะอยู่ตามหลอดลมแล้วก็อยู่ในปอดแล้วก็ในเลือดของผู้เสียชีวิตเนี่ยจะต้องเกิดพิษจากคาร์บอนมอนอกไซด์แต่ในกรณีของรามเกตแพทย์ได้ตรวจสอบร่างกายของเขากลับไม่พบคราบเขม่าวดำใดๆจากควันไฟทั้งในปอดของเขาแล้วก็ในหลอดลมนอกจากนี้ก็ยังไม่พบก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ในเลือดของเขาด้วยสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเขาเสียชีวิตก่อนที่จะเกิดเพลิงไหม้คดีนี้จากคดีอุบัติเหตุจึงกลายเป็นคดีฆาตกรรมจากนั้นตำรวจจึงได้เริ่มดำเนินการสืบสวนสอบสวนอย่างจริงจังค่ะโดยเริ่มจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในรอบๆบริเวณบ้านที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็พบว่าภาพจากกล้องวงจรปิดในคืนวันที่หกตุลาคมเวลาประมาณเที่ยงคืนสิบห้านาทีตำรวจเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าไปในอาคารที่รามเกสพักอาศัยอยู่เธอเดินเข้าไปพร้อมกับผ้าคลุมผมแล้วก็เป้สะพายหลังตำรวจเห็นเธอเข้ามาในอาคารแล้วและในอีกสิบห้านาทีหลังจากนั้นตอนนั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งก็มีชายสองคนสวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าก็ได้แอบเดินเข้ามาในอาคารเดียวกันและในเวลาประมาณอีกสองชั่วโมงต่อมาคือตอนนั้นเป็นเวลาประมาณตีสองสิบห้านาทีก็ได้มีคนแรกซึ่งเป็นหนึ่งในสามคนเนี่ยเดินออกจากอาคารและหลังจากนั้นอีกประมาณสี่สิบสองนาทีตอนนั้นเป็นเวลาตีสองห้าสิบเจ็ดนาทีก็ได้มีชายคนหนึ่งกลับเข้ามาจากนั้นทั้งหมดก็เดินออกจากอาคารด้วยกันและหลังจากที่เดินออกจากอาคารไปได้เพียงแค่ไม่กี่นาทีอาคารก็เกิดไฟลุกไหม้เมื่อเห็นภาพดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจสอบว่าในยามวิกาลตีสองตีสามแบบนั้นมีเบอร์มือถือใหม่ๆที่ไม่ใช่คนที่พักอาศัยอยู่แถวนั้นถูกเปิดขึ้นมาใช้งานในบริเวณนั้นหรือเปล่าแล้วก็มีเบอร์อะไรบ้างในตอนนั้นเจ้าหน้าที่เริ่มสืบสวนแกะรอยจากเบอร์โทรศัพท์ที่เปิดใช้งานอยู่ในบริเวณนั้นส่วนตำรวจอีกทีมก็ไปสอบถามเพื่อนๆของรามเกตหลังจากนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปสอบถามเพื่อนๆของรามเกตและจากการติดตามเบอร์โทรศัพท์ที่ถูกใช้งานในพื้นที่เวลานั้นตำรวจก็สามารถระบุตัวหญิงสาวที่ปรากฏตัวในกล้องวงจรปิดได้ค่ะเธอไม่ใช่ใครที่ไหนเลยเธอไม่ใช่คนอื่นคนไกลเธอคือแฟนสาวของผู้เสียชีวิตนั่นเองเธอเป็นนักศึกษาเรียนทางนิติวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าอมฤตาชัวฮานตำรวจได้ข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับอมฤตาและเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเริ่มติดตามจับกุมตัวเธอในทันทีหลังจากที่ได้เข้าตรวจค้นในหลายพื้นที่แล้วในที่สุดอมฤตาจากโมราดาบัดก็ถูกจับกุมเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเรามารู้จักกับอมริตากันสักนิดนะคะ อมริตาชัวฮาน เธอมาจากโมราดาบัด เธอเป็นชาวเมืองนาการิ และก็มีวุฒิปริญญาตรีสาขานิติวิทยาศาสตร์ อมริตามักจะโพสต์เรื่องราวชีวิตของเธอบนอินสตาแกรมเสมอ จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ก็ได้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ วันนั้นเป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนั้นรามเกสมี เขาเดินทางมาจากราชฐานเพื่อเตรียมตรวจสอบ ยู พี เอส ซี โดยเขาได้เตรียมความพร้อมสำหรับการสอบด้วย และเขาก็ยังได้ไปสัมภาษณ์งานที่เมืองนอยดาด้วย และในระหว่างที่ไปสัมภาษณ์งานนี้เองที่เขาได้พบกับอมริตา ชัวฮาน วัย ยี่สิบเอ็ด ปี ตอนนั้นเธอเรียนปริญญาตรีสาขานิติวิทยาศาสตร์ และกำลังมองหางานในขณะที่ยังเป็นนักศึกษา ตอนนั้นที่ทั้งคู่พบกันก็เพราะว่าเธอเดินทางไปสัมภาษณ์งานที่เมืองนอยดาเช่นกัน ทั้งสองพบกันที่ทางเดินของสถานที่สัมภาษณ์งาน ความรู้สึกเมื่อได้พบกันเมื่อได้สบตากันเหมือนถูกชะตากัน พวกเขาแลกเบอร์โทรศัพท์กัน เมื่อวันเวลาผ่านไป เรื่องระหว่างพวกเขาก็กลายเป็นมิตรภาพที่ดี อมริตาและรามเกสคุยกันเป็นเวลานาน ดังนั้นความใกล้ชิดก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นไปออกเดทด้วยกัน หลังจากออกเดท อมริตาก็ย้ายมาอยู่ที่แฟลตของรามเกส ทั้งสองอยู่ด้วยกัน พวกเขาเริ่มใช้ชีวิตร่วมกัน ทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปได้ด้วยดี เป็นปกติสำหรับคู่รักคู่ใหม่คู่นี้ แต่ภายในเวลาเพียงแค่สามเดือน เขาก็ได้รู้อดีตของอมริตา เขาทราบว่าเธอถูกตัดขาดจากครอบครัวของเธอ สาเหตุก็มาจากก่อนหน้านี้อมริตาเริ่มคบหากับแฟนคนหนึ่งของเธอ ชายคนนี้มีชื่อว่าสุมิตรกาชยับ ตอนนั้นเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุมิตรในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เขาเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มในเมืองโมราดาบัด แต่ปัญหาก็คือเขาแต่งงานแล้ว เขามีครอบครัวแล้ว ดังนั้นครอบครัวของเธอจึงไม่เห็นด้วยที่เธอจะรักกับสุมิตร ครอบครัวของเธอพยายามโน้มน้าวเธอทุกอย่าง ไม่ให้เธอรักกับเขา เพราะเธอจะไม่มีวันได้แต่งงานเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายกับเขาแน่นอน แต่ว่าอมริตาเธอไม่ฟังค่ะ เธอถึงกับทะเลาะกับคนในครอบครัวด้วยเรื่องนี้ เธอดื้อรั้นที่จะรักกับสุมิตร ทำให้ครอบครัวของเธอโกรธมาก แล้วก็ประกาศตัดขาดกับเธอ หลังจากที่ครอบครัวเนี่ยได้พยายามทำทุกวิถีทางให้เธอเลิกกับสุมิตร แต่ก็ไม่สำเร็จ ตอนนั้นสุมิตรและอมริตามีลูกนอกสมรสด้วยกันหนึ่งคนแล้วด้วย ครอบครัวของเธอนั้นรับไม่ได้จริงๆกับเรื่องนี้ ดังนั้นในวันที่ แปด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เธอจึงถูกครอบครัวประกาศตัดสิทธิ์เธอออกจากทรัพย์สินทั้งหมดของครอบครัว และด้วยความโกรธและความอับอายนี้เอง ครอบครัวถึงขนาดประกาศตัดขาดเธอโดยได้ลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์ด้วย หลังจากอมริตาถูกตัดขาดจากครอบครัวไม่นานหลังจากนั้น เธอและสุมิตรคนรักของเธอก็เลิกรากัน เอาล่ะค่ะ ฟังมาจนถึงครึ่งเรื่องแล้วนะคะ ตอนนี้มีใครง่วงบ้างไหมคะ หากคุณง่วง พักจิบชาหรือว่ากาแฟสักแก้วนะคะ จิบชาหรือกาแฟสักนิด จากนั้นเราก็มาฟังกันต่อเลยค่ะ เมื่อเธอเลิกกับสุมิตร เธอจึงมาพบกับรามเกต แต่ความรักครั้งนี้ของเธอกลับพลิกผัน เมื่ออมริตาได้โคจรกลับไปพบกลับไปเจอกับสุมิตรแฟนเก่าของเธอที่เลิกลากันไปแล้วอีกครั้ง ในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การพบกันครั้งนี้มันทำให้ถ่านไฟเก่าของทั้งคู่คุกรุ่นขึ้น สำหรับอมริตาแล้ว เธอมีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นชนิดที่ยอมตัดขาดกับครอบครัวเพราะสุมิตรมาก่อน แถมยังมีลูกด้วยกันอีก เมื่อทั้งคู่หวนมาเจอกัน ทำให้ทั้งคู่กลับมาคบกัน กลับมารักกันใหม่อีกครั้ง ทั้งๆที่ตอนนั้นอมริตา เธอยังไม่ได้เลิกรากับราเคสเลย เธอแอบคบกับสุมิตรลับหลังราเคส จนตอนนี้อมริตารักสุมิตรมากกว่ารามเคส เธอจึงตัดสินใจที่จะเลิกกับรามเคส ในที่สุดอมริตาก็ได้บอกความจริงทั้งหมดกับรามเคส สำหรับรามเคสเรื่องนี้เขาไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อน ก็เขาและเธอก็เพิ่งจะคบกันแล้วก็เพิ่งจะรักกันได้ไม่นาน ทุกอย่างก็ดูเป็นปกติ ดูราบรื่น แล้วจู่ๆเธอก็มาบอกเลิก เพราะจะกลับไปคบกับแฟนเก่า ตอนนั้นรามเกสจึงรู้สึกทั้งเสียใจทั้งโกรธ ก็เพราะช่วงเวลานั้นมันยังเป็นช่วงที่เขาและเธอจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงข้าวใหม่ปลามันก็ได้นะคะ เพราะเพิ่งจะรักกัน เพิ่งจะอยู่ด้วยกันได้เพียงแค่สามเดือนเอง แล้วปุบปับเธอก็มาบอกว่าเธอจะเลิกกับเขา สำหรับรามเกต เขาจึงคิดว่าจะต้องพยายามเหนี่ยวรั้งเธอเอาไว้ให้ได้ เขาจะต้องแย่งเธอกลับคืนมาให้ได้ สำหรับเขานั้นเขาคิดได้อย่างหนึ่งก็คือ เขาและเธอตอนที่ยังรักกันหวานชื่น ทั้งคู่ได้ถ่ายเก็บภาพลับๆระหว่างทั้งคู่เอาไว้ มันถูกบันทึกไว้ด้วยกล้องมือถือของเขา เขาจึงใช้สิ่งนั้นข่มขู่เธอ เพื่อให้เธอไม่ทิ้งเขาไป เมื่ออมริตาได้ยินคำขู่นั้น เธอจึงโกรธมาก ในตอนแรกอมริตาอธิบายเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเธอและสุมิตรให้รามเกตฟัง และขอให้เขาเข้าใจเธอ และขอให้เขาลบวิดีโอออกไป แต่รามเกตปฏิเสธที่จะลบวิดีโอทิ้ง ทั้งคู่จึงทะเลาะกันอย่างหนัก แต่ในที่สุดอมริตาก็ยอมค่ะ เธอแกล้งทำเป็นยอมกลับไปคืนดีกับเขา กลับมาอยู่กับเขา แต่ในความเป็นจริงแล้ว เธอไม่ได้กลับมาเพราะว่ากลัวคำขู่ของเขา แต่เธอกลับมาเพื่อหวังที่จะแอบลบภาพลับดังกล่าวจากมือถือของเขา แต่ว่าเธอก็รู้ว่าเขาเก็บไฟล์วิดีโอเหล่านั้นอยู่ในฮาร์ดดิสก์ในที่ใดที่หนึ่งในห้องของรามเกต ซึ่งเขาได้สำรองข้อมูลนี้ไว้ เธอจึงตั้งใจจะกลับมาอยู่กับเขา เพราะตั้งใจจะมาเอาสำเนาในฮาร์ดดิสก์นั้นออกไป ส่วนรามเกตนั้นเขาไม่รู้ตัวเลยว่าที่เธอกลับมาหาเขานั้นมีจุดประสงค์อะไร ในส่วนของอมริตา แม้ว่าเธอจะพยายามค้นหามันเท่าไหร่ แต่เธอก็ไม่พบสิ่งที่เธอต้องการ จนวันเวลาผ่านไปหลายวัน จนกระทั่งอมริตาทนไม่ไหว เมื่อเธอหมดรักแล้ว กลับต้องมาแสร้งทำเป็นรักกลับมาอยู่กับเขา เธอจึงไม่อยากมีความสัมพันธ์ใดๆกับเขาอีกต่อไป เมื่อความอดทนของเธอมาถึงขีดสุด เธอจึงปรึกษาแล้วก็วางแผนกับสุมิตรสามีของเธอ ว่ามีทางเดียวที่จะได้ฮาร์ดดิสก์นั้นมา ก็คืออาจจะต้องใช้กำลัง คือต้องใช้วิธีซ้อมรามเกตเพื่อให้เขาบอกที่ซ่อน ดังนั้นสุมิตรพร้อมกับเพื่อนเขาจากโมราดาบัดที่ชื่อว่าสันดีปกุมาร จึงได้วางแผนร่วมมือกัน และในวันที่ หก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อมริตาเธอเข้าไปในห้องของรามเกส และในอีกไม่กี่นาทีต่อมาสุมิตรและสันติปก็เข้าไปถึงอาคารแฟลตของรามเกส จากนั้นก็ช่วยกันทำร้ายรามเกส หลังจากรามเกสเสียชีวิต พวกเขาพบว่าในห้องของรามเกสนั้นมีเนยใส แล้วก็น้ำมันสำหรับทำอาหาร แล้วก็ยังมีเหล้าซึ่งเป็นแอลกอฮอล์อยู่ด้วย สิ่งเหล่านี้อยู่ในห้องของรามเกส จากนั้นพวกเขาจึงได้นำเหล้ามาเทลงบนร่างกายของรามเกส พร้อมกับราดน้ำมัน แล้วก็ทาเนยใสนั้นไปทั่วๆร่างกายของเขา จากนั้นสุมิตรก็หยิบถังแก๊สออกมาจากห้องครัว แล้วก็คลายวาล์วออกเพื่อเปิดแก๊สออกมา จากนั้นจึงเริ่มจุดไฟ สุมิตรนั้นเขารู้เรื่องเกี่ยวกับแก๊สดี เพราะว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับการจำหน่ายแก๊ส เขาจึงรู้และก็คำนวณเวลาได้ว่าแก๊สจะระเบิดขึ้นตอนไหน จากนั้นทั้งหมดจึงขนฮาร์ดดิสก์ออกจากห้องแล้วก็หลบหนีไป หลังจากที่พวกเขาออกไปได้ประมาณ สิบห้า นาทีต่อมาก็มีเปลวไฟลุกขึ้น แล้วก็เกิดระเบิดดังขึ้น หลังจากที่อมริตาถูกจับกุม เธอได้ถูกนำตัวมาสอบสวน ตอนนั้นเธอยอมรับว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ตามรายงานข่าวสรุปว่ามันเกิดจากความขัดแย้งในเรื่องคลิปวิดีโอส่วนตัวของทั้งคู่เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เธอตัดสินใจทำเรื่องดังกล่าว เพราะว่าเธอกลัวว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวจะถูกนำไปเผยแพร่หรือว่าถูกนำไปใช้ในทางที่เธอไม่ต้องการ เธอจึงได้ไปปรึกษาแฟนของเธอนั่นก็คือสุมิตรเพื่อขอให้เขามาช่วยนำฮาร์ดดิสก์ออกมา แล้วก็ช่วยลบคลิปนั้นให้ แต่เหตุการณ์มันบานปลายออกไปเธอเล่าว่าจากแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเธอต้องการเพียงแค่ไปขอฮาร์ดดิสก์จากเขา มันก็บานปลายไปเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็เป็นการทำร้ายร่างกายกัน จนในที่สุดมันก็ไปจนถึงขั้นทำให้เขาเสียชีวิต หลังจากอมริตาสารภาพ ต่อมาสุมิตรก็ถูกจับกุมได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม และต่อมาในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สันติปก็ถูกจับกุมได้แต่ว่าฮาร์ดดิสก์ที่เป็นหลักฐานในคดีนี้ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดดู เจ้าหน้าที่ก็ต้องตกใจ เพราะว่ารามเกส จากตอนแรกที่คิดว่าเขาเป็นเหยื่อที่น่าสงสาร ตอนนี้กลับดูเหมือนว่าเขาไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์ซะทีเดียว เพราะว่าเขายังได้บันทึกภาพส่วนตัวของตัวเขาเองกับสาวๆอีกมากหน้าหลายตา รวมๆแล้วก็อีกประมาณ สิบห้า คน ซึ่งตำรวจมองว่าพฤติกรรมของเขาแบบนี้ การที่เขาเก็บวิดีโอส่วนตัวไว้กับตัวแบบมิดชิดแบบนี้ แสดงให้เห็นว่าเขามองว่าผู้หญิงคือสิ่งที่อยู่ในกำมือของเขา ซึ่งเขาสามารถจะนำคลิปนี้ไปใช้เพื่อหาผลประโยชน์กับพวกเธอได้ทุกเมื่อที่เขาต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการข่มขู่หรือว่าการแบล็กเมล์ หากเขาต้องการเขาก็สามารถทำได้ แต่กับผู้หญิงเหล่านั้นก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนกล้ามาแจ้งความกับเขาในเรื่องนี้นะคะ ตอนนี้สำหรับเขาถือว่าทุกอย่างได้จบลงแล้วค่ะ เขาไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้กับผู้หญิงคนไหน แต่สำหรับอมฤตา สุมิตร และสันติป เรื่องราวของพวกเขาเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น พวกเขาจะต้องก้าวเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดี ซึ่งโทษของการฆาตกรรมโดยปกติก็ร้ายแรงอยู่แล้ว พวกเขายังมีโทษซ่อนเร้นอำพรางการเสียชีวิต และโทษวางเพลิงอีกด้วย ตอนนี้สงสารก็แต่เจ้าของบ้านค่ะ เจ้าของแฟลตที่รามเกตไปเช่า จนนำไปสู่การวางเพลิงถูกเผาจนเสียหายวอดวาย จากอมฤตาแล้วก็พรรคพวก หากพวกเขาถูกตัดสินประหารชีวิตแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของแฟลตจะไปเรียกร้องค่าเสียหายจากใครนะคะ ในกรณีที่เขาไม่มีประกันอัคคีภัย ส่วนในเรื่องของคดีในอนาคตก็อาจจะมีความคืบหน้ามาบอกนะคะ ก็ต้องรอดูกันว่าทั้งสามคนเนี่ยจะถูกตัดสินลงโทษอย่างไรค่ะ แต่ปกติแล้วคดีฆาตกรรมในอินเดียนั้น หากถูกตัดสินว่ามีความผิดแล้วก็ได้รับโทษสูงสุด โทษสูงสุดของพวกเขาก็คือไม่ถูกจำคุกตลอดชีวิตก็ต้องถูกแขวนคอนะคะ เรื่องนี้เป็นอีกคดีที่น่าเศร้าที่คนที่เรียนรู้เรื่องหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ กลับนำความรู้ที่ตนเรียนมาพยายามทำลายหลักฐานที่ตัวเองก่อ และยิ่งน่าเศร้าที่ความรักที่เริ่มต้นด้วยคำว่าเรา กลับจบลงด้วยคำว่าเขาและเธอ ความรักที่ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมอีกต่อไป คดีนี้เตือนใจเราว่าเมื่อความรักกลายเป็นความเจ็บปวด อย่าปล่อยให้ความกลัว หรือว่าความหึงหวงเข้าควบคุมหัวใจ การถอยออกมาไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันอาจจะเป็นชัยชนะของชีวิตเรา ทำให้เรารอดพ้นจากเรื่องเลวร้ายที่คาดไม่ถึงนี้ก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ คดีนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ป้าอุ้มต้องขอขอบคุณมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับชม การกดไลค์ การกด Subscribe และที่สำคัญที่สุด ขอบคุณจริงๆค่ะ สำหรับทุกๆการแชร์ ทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หรือว่าการสมัครสมาชิกของช่องป้าอุ้มนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ สำหรับวันนี้ป้าอุ้มขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ